สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตุสาหน่วยเช่นเคยนะครับตุสาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาสยามะ
မင်္ဂလာပါရှင်ดิฉันตุซาနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ 51 นะครับนำเสนอเรื่องการบอกทิศครับ
คำว่าทิศภาษาเมียนมาพูดว่าอแยะเมียนาอแยะเมียนานะคะ
เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าพญามิ เจ้าพญามิ
เมืองกรุงเทพ
ဘန်ကောက်မြို့ဘန်ကောက်မြို့
ทิศ
အရက်
ทิศ
အရက်အရက်
มี
ရှိရှိ
ส่วนทางด้านทิศตะวันตก
အနောက်ဘက်ပိုင်းအနောက်ဘက်ပိုင်း
ทิศตะวันออก พระแก้วมรกต
မြဖယားမြဖယား
พระบรมมหาราชวัง
ဘယင့်နန်းတော်ဘယင့်နန်းတော်
วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ราชวรมหาวิหาร หรือวัดอรุณ
အာယုံဦးဖယားအာယုံဦးဖယား
ด้านทิศเหนือ
မြောက်ဘက်မြောက်ဘက်
ด้านทิศใต้
တောင်ဘက်တောင်ဘက်
ทะเล
ပင်လယ်ပင်လယ်
ท่าเรือเดินทะเล
ပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်ပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်
ท่าอากาศยานนานาชาติ
ဆိုင်ရာလေဆိပ်အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်
ส่วนแบ่ง
ချမ်းချမ်း
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ
เจ้าพญาမြစ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်
ရဲ့အနောက်ဘက်ပိုင်းမှာရှိတယ်။
เจ้าพญาမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာဘာရှိသလဲ
ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာမြတ်ဘုရားနဲ့ဘုရင့်နန်းတော်ရှိတယ်။
เจ้าพญาမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာကောဘာရှိတဲ့အနောက်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာအာရုံဦးဘုရားရှိတယ်။
အယုဒ္ဓယမြို့ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ။
အယုဒ္ဓယမြို့ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့မြောက်ဘက်မှာပါ
မှာကောဘာရှိသလဲ
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာပင်လယ်ပဲရှိပါတယ်
ဒါဆိုပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်ကောရှိမှာပေါ့
ဟုတ်ကဲ့ပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်လည်းဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာရှိပါတယ်ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာရှိပါတယ်
အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကကောဘယ်မှာရှိလဲ
အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်းမှာပါคุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ဖျားမြစ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางทิศไหนของกรุงเทพเหรอ
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အနောက်ဘက်ပိုင်းမှာရှိတယ်
อยู่ทางทิศตะวันตกของกรุงเทพ
ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အရှေ့ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာဘာရှိသလဲ
ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยามีอะไร
ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာမြဖျားနဲ့ဘုရင့်နန်းတော်ရှိတယ်
ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ဘာရှိသလဲ
แล้วทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะมีอะไร
ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာအာရုဏ်ဦးဘုရားရှိတယ်
ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยามีวัดอรุณ
အယုဒ္ဓယမြို့က
ยามีวัดอรุณ
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ทางทิศไหนของกรุงเทพ
အယုဒ္ဓယမြို့ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့မြောက်ဘက်မှာပါ
จังหวัดพระนครศรีของกรุงเทพ
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
แล้วทางทิศใต้ของกรุงเทพล่ะมีอะไร
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာပင်လယ်ပဲရှိပါတယ်
ทางทิศใต้ของกรุงเทพมีแต่ทะเล
ဒါဆိုပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်ကောရှိမှာပေါ့
ถ้าอย่างนี้ก็คงจะมีท่าเรือเดินทะเลด้วยสินะ
ဟုတ်ကဲ့ပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်လည်းဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာရှိပါတယ်
ครับท่าเรือเดินทะเลก็อยู่ทาง
အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကကောဘယ်မှာရှိလဲ
แล้วท่าอากาศยานนานาชาติล่ะอยู่ที่ไหน
အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်းမှာပါ။
ท่าอากาศยานนานาชาติอยู่ทางโซนตะวันออกของกรุงเทพครับตะวันออกของกรุงเทพครับ คุณผู้ฟังครับเรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ
ประโยคแรกนะคะ เจ้าพญาမြစ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า แม่น้ำกอก ของ ที่ไหน ทิศทาง มี
ในประโยคนี้คำว่าเจ้าพญาမြစ်แปลว่าแม่น้ำเจ้าพระยา กะเป็นคำแสดงสถานะประธานของประโยควางไว้หลัง วางไว้หลังคำนามไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้นะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
บางเก้าမြို့แปลว่า เมืองบางกอก หมายถึงกรุงเทพ แย่ เป็นคำแสดงความข้างหน้าคำแย่เป็นเจ้าของและคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแย่เป็นสิ่งที่ถูกคลอง แปลได้ว่าของ เบมาเล่เป็นคำแสดงคำถามโดยจะใช้คำกริยาไว้ระหว่างคำว่าไว้ระหว่างคำว่าเบมากับคำว่าเล่แปลได้ว่าที่ไหน อแยะแปลได้ว่าทิศทาง ชีแปลว่ามีมีอยู่นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าเจ้าพญาမြစ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางทิศไหนของกรุงเทพหรือ
ประโยคต่อมานะคะ บางกอกမြို့ရဲ့အနောက်ဘက်ပိုင်းမှာရှိတယ်
ด้านทิศตะวันตก ส่วน ที่ มี
ในประโยคนี้คำว่า အနောက်ဘက်แปลได้ว่าด้านทิศตะวันตก ป้าย แปลได้ว่าส่วน มาเป็นคำแสดงตำแหน่ง ป้าย แปลได้ว่าส่วน มาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลาใช้ตำหลังคำนามแปลได้ว่าณ ที่เมื่อ แต่เป็นคำปัจจัยตามหลังคำยาลงท้ายประโยคบอกเล่าเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အနောက်ဘက်ပိုင်းမှာရှိတယ်။
แปลตามสำนวนไทยจะได้ว่า อยู่ทางทิศตะวันตกของกรุงเทพ
မြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာဘာရှိသလဲ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า แม่น้ำเจ้าพระยา ของ ด้านทิศตะวันออก ที่ อะไร มี
ในประโยคนี้คำว่าအရှေ့ဘက်แปลได้ว่า ด้านทิศตะวันออก บาตะเล่เป็นคำแสดงคำถามโดยจะใส่คำกริยาไว้ระหว่างคำว่าบากับคำว่าตะเล่แปลได้ว่าอะไรชีแปลว่ามีเจ้าพญาမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာဘာရှိသလဲ
แปลเป็นสำนวนไทยว่า ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีอะไร
ประโยคต่อมานะคะเจ้าพญาမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာမြဖယားနဲ့ဘရှေ့ဘက်မှာမြဖယားနဲ့ဘုရင့်နန်းတော်ရှိတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆว่า แม่น้ำเจ้าพระยา ของ ด้านทิศตะวันออก ที่ พระมรกต กับ วังของกษัตริย์ มี
ในประโยคนี้คำว่าအရှေ့ဘက်แปลได้ว่าด้านทิศตะวันออกမြဖယားแปลว่าพระมรกตหมายถึงพระแก้วมรกตแน่เป็นคำเชื่อมคำนามแปลได้ว่าและกับเวยบยินนันดอแปลได้ว่าวังของกษัตริย์หมายถึงพระบรมมหาราชวังนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าเจ้าพญาမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာမြဖယားနဲ့ဘဖယားနဲ့ဘုရင့်နန်းတော်ရှိတယ်
แปลเป็นสำนวนไทยว่า ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีพระแก้วมรกตกับพระบรมมหาราชวัง
ประโยคต่อมานะคะเจ้าพญาမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
แปลด้านทิศตะวันตก ที่ ก็ด้วย อะไร มี
ในประโยคนี้คำว่าအနောက်ဘက်แปลได้ว่าด้านทิศตะวันตกก็เป็นคำตำหลังคำนามใช้ในรูปแบบคำถามแปลได้ว่าคำนามใช้ในรูปแบบคำถามแปลได้ว่าก็ด้วยนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าเจ้าพญาမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
แปลเป็นสำนวนไทยว่า แล้วทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะ มีอะไรล่ะ มีอะไร
ประโยคต่อมานะคะ เจ้าพญาမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာအာရုံဦးဘုရားရှိတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า แม่น้ำเจ้าพระยา ของ ด้านทิศตะวันตก ที่ ตก ที่ เจดีย์รุ่งอรุณ มี
ในประโยคนี้คำว่า အနောက်ဘက်แปลได้ว่าด้านทิศตะวันตก อายงอูพยา แปลได้ว่าเจดีย์รุ่งอรุณหมายถึงมีอยู่นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า เจ้าพญาမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာအာရုံဦးဘုရားရှိတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีวัดอรุณ คุณผู้ฟังครับ เรามาพักครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะ อยุธยาမြို့ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
แปลตรงตามภาษาเมียนมาจะได้ว่า เมืองอยุธยา เมืองบางกอก ของ ที่ไหน ทิศทาง มี
ในประโยคนี้คำว่า อยุธยาမြို့แปลได้ว่าเมืองอยุธยาหมายถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เบมาเล่เป็นคำแสดงคำถามมาเล่เป็นคำแสดงคำถามโดยจะใส่คำกริยาไว้ระหว่างคำว่าเบมากับคำว่าเล่แปลได้ว่าที่ไหน ชีแปลว่ามีอยู่นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ทางทิศไหนของกรุงเทพ
ประโยคต่อมานะคะ อยุธยาမြို့ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့မြောက်ဘက်မှာပါကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့မြောက်ဘက်မှာပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆว่า เมืองอยุธยา เมืองบางกอก ของ ด้านทิศเหนือ ที่
ในประโยคนี้คำว่า บางกอกမြို့แปลว่ากรุงเทพ แย่เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของโดยคำนามที่อยู่ข้างหน้าคำแย่เป็นเจ้าของและคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแย่เป็นสิ่งที่ถูกคลองแปลได้ว่าของ เมียวแบ่แบ่แปลได้ว่าด้านทิศเหนือ มาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลา ใช้ตามหลังคำนามแปลได้ว่าณ ที่ เมื่อ ปา เป็นคำแสดงความสุขไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า อยุธยาမြို့ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့မြောက်ဘက်မှာပါ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ทางทิศเหนือของกรุงเทพ
ประโยคต่อมานะ
อยู่ทางทิศเหนือของกรุงเทพ
ประโยคต่อมานะคะ ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า เมืองบางกอกของด้านทิศใต้ ที่ ก็ด้วย อะไร มี
ในประโยคนี้คำว่าတောင်ဘက်แปลได้ว่าด้านทิศใต้ บาตะเล่เป็นคำแสดงคำถามโดยจะใส่คำกริยาไว้ระหว่างคำว่าบากับคำว่าชีแปลว่ามีมีอยู่นะคะทบทวนประโยคครั้งว่าဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า แล้วทางทิศใต้ของกรุงเทพล่ะ มีอะไร
ประโยคต่อมานะคะဘန်တောင်ဘက်မှာပင်လယ်ပဲရှိပါတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า เมืองบางกอกของด้านทิศใต้ ที่ ทะเล เท่านั้น มี
ในประโยคนี้คำว่าပင်လယ်แปลได้ว่าในประโยคนี้คำว่าပင်လယ်แปลได้ว่าทะเลแป้เป็นคำจำกัดความหมายของคำนามที่อยู่ข้างหน้าแปลได้ว่าเพียงแค่หรือเท่านั้นชีแปลว่ามีมีอีกครั้งว่าဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာပင်လယ်ပဲရှိပါတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ทางทิศใต้ของกรุงเทพมีแต่ทะเล
ประโยคต่อมานะคะဒါဆိုပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်ကောရှိမှာပေါ့ရှိမှာပေါ့
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ถ้าอย่างนี้ ท่าเรือเดินทะเล ก็ด้วย มี จะเป็นแน่
ในประโยคนี้คำว่าดาโซแปลได้ว่าถ้าอย่างนี้หรือเช่นนี้แล้วเป็นเลแล้วเป็นเลกูติมบอเซแปลได้ว่าท่าเรือเดินทะเล มาป่อแปลได้ว่าจะเป็นแน่ จะทำแน่ หรือแน่นอนสินะ ทบทวนประโยคครั้งว่าดาทบทวนประโยคครั้งว่า ดาโซ เป็นเลกูเตมบอเซโกชิมาปอ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ถ้าอย่างนี้ก็คงจะมีท่าเรือเดินทะเลด้วยสินะ
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ကဲ့ပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်လဲ
ท่าเรือเดินทะเล ก็ด้วย เมืองบางกอก ของ ด้านทิศใต้ ที่ มี
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นคำตอบรับประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามใช่หรือไม่ แปลได้ใช่หรือไม่ แปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะ เล่เป็นคำตำหลังคำนามใช้ในประโยคบอกเล่าแปลได้ว่าก็ด้วยเหมือนกัน တောင်ဘက်แปลได้ว่าด้านทิศใต้ นะคะ ทบทวนประโยคครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်လဲဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာရှိပါတယ်
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ครับ ท่าเรือเดินทะเลก็อยู่ทางทิศใต้ของกรุงเทพด้วย
ประโยคต่อมานะคะအပြည်ကကောဘယ်မှာရှိလဲ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า นานาชาติ ท่าอากาศยาน ก็ด้วย ที่ไหน มี
ในประโยคนี้คำว่าอปีปีไซยาแปลได้ว่าเกี่ยวข้องกับนานาไซยาแปลได้ว่าเกี่ยวข้องกับนานาประเทศหรือนานาชาติ เลเซ แปลได้ว่าท่าอากาศยาน เบมาเล่เป็นคำแสดงคำถามโดยจะใส่คำกริยาไว้ ระหว่างคำว่าเบมากับคำว่าเล่แปลได้ว่าที่ไหน นะคะ ทบทวนประโยคครั้งว่าအပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကကောဘယ်မှာရှိလဲ
แปลตามสำนวนไทยจะได้ว่า แล้วท่าอากาศยาน
ประโยคสุดท้ายนะคะအပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်းမှာပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า นานาชาติ ท่าอากาศยาน เมืองบางกอก ของ ด้านทิศตะวันออกแบ่ง ที่
สถานีวิทยุศึกษา
ในประโยคนี้คำว่าအရှေ့ဘက်แปลได้ว่าด้านทิศตะวันออก ခြမ်းแปลได้ว่าส่วนแบ่งนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าအပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်းမှာပါ
แปลตามสำนวนไทยจะได้ว่า ท่าอากาศยานนานาชาติอยู่ทางโซนตะวันออกของกรุงเทพครับ คุณผู้ฟังครับเรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ในบทสนทนามีการใช้คำในการบอกทิศหลายคำนะคะ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆว่า ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือประเทศใดบ้าง พูดใต้ คือประเทศใดบ้าง พูดว่าအရှေ့တောင်အာရှနိုင်ငံတွေကဘယ်နိုင်ငံတွေလဲအရှေ့တောင်အာရှနိုင်ငံတွေကဘယ်နိုင်ငံတွေလဲว่าအရှေ့အလယ်ပိုင်းနိုင်ငံတွေကရေနံထွက်တယ်အရှေ့အလယ်ပိုင်းနိုင်ငံတွေကရေနံထွက်တယ်ที่ขั้วโลกเหนือมีแต่ภูเขาน้ำแข็งထွက်တယ်ที่ขั้วโลกเหนือมีแต่ภูเขาน้ำแข็ง พูดว่าမြောက်ဝင်ရိုးစွန်းမှာရေခဲတောင်ပဲရှိတယ်မြောက်ဝင်ရိုးစွန်းမှာရေခဲတောင်ပဲရှိพูดว่าတောင်ဝင်ရိုးစွန်းကိုသွားဖူးချင်တယ်တောင်ဝင်ရိုးစွန်းကိုသွားဖူးချင်တယ်ทิศตะวันออกคือทิศมงคลของชาวเมียนมาพูดว่าအရှေ့ဘက်พูดว่าအရှေ့ဘက်အရပ်ကမြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့မင်္ဂလာအရပ်ပါအရှေ့ဘက်အရပ်ကမြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့မင်္ဂလာအရပ်ပါนะคะ
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้าဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အနောက်ဘက်ပိုင်းမှာရှိတယ်။
เจ้าพระยาမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာဘာရှိသလဲ
ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်မှာမြတ်ဘုရားနဲ့ဘုရင့်နန်းတော်ရှိတယ်နဲ့ဘုရင့်နန်းတော်ရှိတယ်။
เจ้าพระยาမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
ကျောက်ဖျားမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်မှာအာရုံဦးဘုရားရှိတယ်။
အယုဒ္ဓယမြို့ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့ဘယ်အရပ်မှာရှိလဲ
မြောက်ဘက်မှာပါ
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာကောဘာရှိသလဲ
ဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာပင်လယ်ပဲရှိပါတယ်
ဒါဆိုပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်ကောရှိမှာပေါ့
ဟုတ်ကဲ့ပင်လယ်ကူးသင်္ဘောဆိပ်လည်းဘန်ကောက်မြို့ရဲ့တောင်ဘက်မှာရှိပါတယ်
အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကကောဘယ်မှာရှိလဲ
အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်ကဘန်ကောက်မြို့ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်းမှာပါ
สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุดกันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่า เตามีเมี่ยวมีมาแก่ไหน
တောင်မင်းမြောက်မင်းမကယ်နိုင် แปลตรงว่า เจ้าทิศใต้ เจ้าทิศใต้ เจ้าทิศเหนือ ไม่อาจช่วยได้นะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือ ดาว แปลได้ว่าทิศใต้ มีแปลว่ากษัตริย์ หรือเจ้าฟ้า เมี่ยวในแปลได้ว่าไม่สามารถช่วยได้นะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือ กษัตริย์ของเมืองที่อยู่ทางทิศใต้ไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือแก่กษัตริย์ทางทิศเหนือได้ ซึ่งสอนให้รู้ว่าแต่ละคนมีปัญหาหรือความยากลำบากในชีวิตของตัวเองอยู่ ปัญหาของตัวเองก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จะให้คนอื่นมาช่วยตลอดเวลาก็คงไม่ได้ เพราะต่างคนต่างก็มีปัญหาและภาระของตัวเองที่จะต้องแก้ไขนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ เรื่องการบอกทิศได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตุสานหน่วยได้ในครั้งต่อไป
ค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถา